ตอบคำถามคุณแม่นะคะ คุณแม่สอบถามว่า ผ่าตัดคลอดลูกไปแล้วสองท้องนะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์อยู่ท้องที่สามจะสามารถคลอดเองได้หรือเปล่า เพราะว่าลูกคนที่สองคุณแม่เนี่ยห้าขวบแล้ว คุณแม่กำลังจะบอกว่าแผลคุณแม่เนี่ยหายดีแล้ว แผลสนิทแล้ว น่าจะคลอดเองได้หรือเปล่า คุณแม่คะ ถ้าตามหลักทางการแพทย์นะคะ ถ้าคุณแม่ที่เคยผ่าตัดคลอดลูกแล้ว ไม่ว่าจะท้องที่หนึ่งหรือท้องที่สองนะคะ ท้องต่อไปหลังผ่าตัดคลอดแล้วที่เคยผ่าตัดคลอดนะคะ ก็ต้องผ่าตัดด้วยค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าอะไรคุณแม่ เพราะว่าเวลาที่คุณแม่ผ่าตัดไปแล้ว มันมีแผลผ่าตัดอยู่ถูกไหมคะ ถึงมันจะผ่านไปหนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปี แผลผ่าตัดมันก็ยังเป็นแผลเป็นอยู่นะคะ บริเวณนั้นมันก็อาจจะมีพังผืดเกาะอยู่ด้วยนะคะ อันนี้แล้วแต่คุณแม่แต่ละท่านนะ จะเกาะมากเกาะน้อยไม่เท่ากันนะคะ เวลาที่คุณแม่ท้องโตขึ้นท้องใหญ่ขึ้นนะคะ แผลตรงนั้นอ่ะมันก็จะขยายด้วยถูกไหมคะ แผลผ่าตัดมันก็จะถูกดึงรั้ง ขยายขึ้นขยายขึ้นตามลักษณะตามมันคือมันจะโตตามท้องคุณแม่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ที่เคยผ่าตัดคลอดก็ต้องไปฝากครรภ์และต้องไปตามนัดดูแลอย่างใกล้ชิดจากคุณหมอนะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสถ้าท้องใหญ่มากๆ แผลมันอาจจะปริหรือแตกได้นะคะ อันนี้อาจจะนะคะ และยิ่งในตอนที่คุณแม่ใกล้คลอดไตรมาสสุดท้ายเนี่ยค่ะคุณแม่นะคะ ถ้าคุณแม่มีอาการปวดท้องทีท้องปั้นแข็งบ่อยๆนะคะ มันก็มีโอกาสที่แผลจะปริมดลูกจะแตกได้ค่ะ อันนี้กรณีที่รุนแรงที่สุดนะคะ มดลูกจะปริแตกได้นะคะ เพราะฉะนั้นคุณหมอจึงไม่ให้คุณแม่ที่เคยผ่าตัดคลอดนะคะ จะท้องต่อไปเนี่ยจะคลอดลูกเองต้องผ่าเหมือนกันค่ะ เพื่อป้องกันมดลูกแตกค่ะคุณแม่นะคะ อันนี้คุณแม่พอเข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ที่เคยผ่าตัดคลอดเนี่ยเขาท้องที่สองท้องที่สามเขาจะไม่ปล่อยให้เจ็บท้องนะคุณแม่ไม่ปล่อยรอคลอด ก็คือถ้าอายุครรภ์สามสิบเจ็ดสัปดาห์ถึงสามสิบแปดเป็นต้นไปเนี่ยคุณหมอจะวางแผนผ่าตัดเลยจะไม่ค่อยรอให้ปวดท้อง เพราะคุณหมอกลัวว่าเวลาที่มันบีบรัดบีบรัดเนี่ยมดลูกจะแตกค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นไม่แนะนำนะคะคุณแม่ แต่ก็มันมีบางกรณีเหมือนกันนะคะที่คุณแม่เคยผ่าตัดท้องหนึ่งท้องสองไปแล้ว แล้วคุณแม่ปล่อยให้เจ็บท้องมากๆเลยนะคะ ในกรณีฉุกเฉินปากมดลูกเปิดหมดแล้ว คุณหมอก็ต้องปล่อยคลอดนะคะ อันนี้